สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือ ตื่นนอนแล้ว แล้วก็ <laughs> เราจะไปหาของกินกันค่ะ วันนี้อากาศแบบ อึมครึม ฝนลงเม็ดเลยล่ะค่ะ ฝนตกเนาะ ตื่นมาฝนตก แถวนี้ก็จะเงียบนิดนึงเพราะว่า วันเสาร์เนาะ แล้วก็ นอนกัน <laughs> อากาศดีเช้าๆยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูของกินตอนเช้าด้วยกันเนาะ ของกินตอนเช้า มีอะไรให้กินเนาะ ไปกัน นี่นั่งรถไปเที่ยวด้วยกันเนาะ นั่งรถไปเที่ยวด้วยกัน ยังไม่ถึงดีนะคะทุกคนวันนี้ออกนอกเส้นทางนิดนึง ออกนอกเส้นทางก็คือ รัศมีไกลจากบ้านตัวเองประมาณ 2 กิโล 3 กิโลอะค่ะ 3 กิโลโดยประมาณเนาะ ปกติก็จะ ถ้าเป็นตอนเช้าอย่างนี้ทิพย์ก็จะ ทำเองเนาะ วันนี้สังเกตจากตา ตื่นสายตื่นสายต้องบอกให้โลกรู้ค่ะทุกคน <laughs> ไปหาของกินกันไปหาของกินกัน มีอะไรให้กินนะบ้านป้าแลม ข้างๆก็จะเป็นภูเขานะคะทุกคน บรรยากาศดี ดีแต่ว่าวันนี้มัน ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ฤดูฝนเนาะฤดูฝนฝนก็จะตกทุกวันทุกวันทุกวัน อันนี้คือรถไฟเพิ่งไปหรือว่ารถไฟกำลังจะมา นี่เดี๋ยวทิพย์กลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ อันนี้คือทางที่ทิพย์กำลังมา มีรถไฟจอดให้ดูด้วยค่ะทุกคน <laughs> มีรถไฟจอดให้ดูด้วยค่ะทุกคน อันนี้ นะจ๊ะ บ้านป้าแลมบรรยากาศดีไหมคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนถึงที่หมายเรียบร้อย อันนี้เป็นร้านโจ๊กนะคะ เป็นร้านโจ๊ก เดี๋ยวเราจะไปดูกันคิวยาวนิดนึงค่ะ เจ้านี้ หรือว่าเราได้เปลี่ยนเจ้าใหม่อ๋อเจ้าที่ไม่มีคนเอาอะไรดี โอเค ไปสำรวจก่อนว่าคิวยาวหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เราจะรอนานไม่ได้เรามีภารกิจที่ต้องทำ ภารกิจ <laughs> โอเคค่ะ
พี่เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาอะไรครับพี่อะไรดีครับ
เอาโจ๊กไข่สองค่ะ แล้วก็ต้มเลือดหมูหนึ่ง
ใส่ข้าวถุงด้วยครับ ใช้มีต้มเลือดถุงเดียว
เส้นทางการหาอาหารของป้าแรมตอนนี้คือฝนตกค่ะ เมื่อกี้วิ่งเข้ามาในรถ แต่ได้มาแล้วได้อาหารมาแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ชื่นชมกันหน่อย โอเคค่ะทุกคน ได้โจ๊กมาเรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางสายฝนนิดนึงค่ะ ท่ามกลางสายฝนนิดนึงต้องโชว์โจ๊กหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าป้าแรมโจ๊กจริงหรือเปล่า โจ๊กจริงค่ะไม่ใช่เรื่องตลกนะทุกคน มาซื้อเพราะว่าคิดว่าวันเสาร์คนน่าจะไม่เยอะนะ คนน่าจะไม่เยอะแต่ก็เยอะรอคิวนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแบบว่านิดหน่อย ได้โจ๊กไข่มา2ถุง แล้วก็ต้มเลือดหมูค่ะทุกคน ต้มเลือดหมูก็อร่อยเนาะเช้าๆทานกับข้าวสวยนิดนึง กินโจ๊กไข่บำรุงร่างกาย ทานแล้วมีพลังสุขภาพจิตดี มีความสุข เพราะว่าอิ่มสบายท้องเนาะย่อยง่ายเบาๆ เช้าๆ ไม่ต้องหนักมาก กลางวันเราถึงไปหนักอีกทีหนึ่งไม่ใช่กินอาหารหนักนะ กินเยอะๆ กินเยอะๆ อร่อยเยอะๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานอาหาร เดี๋ยวป้าแรมจะกลับไปทานโจ๊กนะคะ ทุกคนวันนี้อาหารของป้าแรม <laughs> ทานโจ๊กกับป้าแรมกัน โอเค เดี๋ยวไม่ทานด้วยกันไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะเดี๋ยวป้าแรมจะทานโจ๊กเพื่อนนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนป้าแรมแล้วก็ชมคลิปค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคน บ๊ายบาย ไปพร้อมกับโจ๊กกับต้มเลือดหมูจ้า บ๊ายบาย